พ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้อยู่กับ
จะมาย่างเถิดพระเจ้ามีเต้ทำได้บอก
พ่อใหญ่สำลีพาม่วนนะครับพาพี่พน้องมาชมบรรยากาศนะครับตอนนี้
อาหมดไปเลยไป
ช้างก็ได้พานาคเข้ามายังที่วัดวังธารเรียบร้อยแล้วนะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้
อ้าวขอให้ว่านอนสอนง่ายมันจางเลยเรียนหนังสือมาได้ซักจานเนาะมันคือกำเนาะ
นาค ก็ได้ เข้ามาถึงวัดนะครับหลังจากแห่รอบหมู่บ้านเสร็จนะครับพี่น้อง
ลูกหลานเขานี่ส่งเรียนแบบปวสเพิ่งมาได้ความสักอย่าง
เก็บภาพบรรยากาศครับให้พ่อแม่พี่น้องเอฟ ซี พ่อใหญ่สำลีสุขหูสุขคนนะครับ ขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขนะครับ
อ่า
สาธุสาธุ
อาแจ๊คอมเลี้ยงเลยพระครูอ่ะ
บรรยากาศนะครับ แห่นาคบวชช้างวัดบางท่านอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
นะ มันลำนะเอ้ ยเมาแจ้งมาเฮ้ยแน่ใครเยี่ยุว
สาธุ สาธุสาธ สาธุสาธ
ไปุ แม่แหงแกงไม่หนูไอ้แน่หนูยุบไม่แบบเราเรียกได้เข้าห้องน้ำแล้ว
สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธุนะครับตอนนี้
น้ำน้ำก็มีมาห้องน้ำบ้านเนี่ย
สร้างเขาบ้านแล้วนะครับ ผม สร้างเขาวัดแล้วครับเก็บภาพบรรยากาศครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะคร
อ้าวปรบมือให้นาคด้วั
บ
ย
บรรยากาศตอนนี้นะครับ
ตัวจูตอนถูกยางแล้วนาคจะยกมาไปเที่ยว
ขบวนแห่นาคครับ แห่นาคครับก็ได้เขายังวัดแล้วนะครับ
มามาตรงนี้มาตรงนี้ มา
เขามายังวัดวังท่านแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ ผม
อ้าว
ญาติโยมก็ได้ทำบุญ
ช้าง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 
เอาองค์เอาอ้อยให้สร้างครับ
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เอาองค์เอาอ้อยให้สับบรรยากาศนะครับ
ช้างมันนะตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเท่าตุ๊จู
อ่า บรรยากาศนะครับ ตอนนี้ครับก็ได้เขายังวัดแล้วนะครับ ผม
มีเขี้ยวใต้งวงที่บ้างา
เก็บภาพบรรยากาศนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ
มีหูมีตาเหมือนตุ๊จู
ครับ
เนาะ
ก็ได้แห่เขาฮอดวัดแล้วนะครับ ตอนนี้บรรยากาศครับอยู่ที่วัด
ช้างนี่เหมือนตุ๊ตุ๊เหมือนตุ๊ยักษ์เขาเบาแม่แล้วตัวนั้นเนี่ย
วังท่านนะครับ วัดวังท่านนะครับญาติโยมก็มาหลายครับพี่น้องเอ้ยทางนู้นก็เป็นโรงทงโรงท่านครับ
มันแย่งประตามเขา แล้วประเดี๋ยวนี้นากูจะได้ลงกินข้าวไม่ได้เนี่ยก๋วยเตี๋ยวใกล้หมด
เออทางนึงก็เป็นโรงทงโรงท่านครับพี่น้อง
อ่ะ
คนก็มาโอ้ยหลายคักหลายครับบรรยากาศครับพี่น้อง
เอามานี่หน่อยไอ้หนูมานี่มานี่
สาธุสาธุสาธุ
ใครเหี่ยวโหดเอาเด้อบ่าเฮ้ยเพราะมันกล้าเข้ากล้าน้ำอย่ามากุ๊กเนี่ยอืม
เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องครับ
อ่ะมานี่ เอาขอบคุณครับชื่ออะไร
บุญมาฝากพี่ฝากน้องครับผม
อ่าไผ่น้อยเหรออ่ะอันนี้อ่ะ
บุญมาฝากพี่ฝากน้องครับ
อ่ะ
สร้าง
อ๋อมันก็หิวบ่เฮ้ยไปโจรเนี่ยแบบ
สร้างสร้าง
อ่ะมันอิ่มละอ่ะเอาสักตังอ่ะสักตังก็บอกให้ได้
อ่าพาประชมครับอันนี้ก็ยูทูบเบอร์ครับโอ้โหทุกช่องทุกเส้นทางครับมาเบิ่งครับพี่น้องเอ้ย
อ่า
ผู้ใดก็จับจ้องครับ จับจ้องได้สร้างครับพี่น้องเบิ่งครับโอ้
อ่า
กล้องโทรศัพท์เป็นร้อยเป็นหมื่นครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับตอนนี้ครับ
บอกไป
บรรยากาศครับตอนนี้ครับด้านนึงก็เป็น
ไปลงหน้าไป
โรงทงโรงท่านครับพี่น้อง
เออเอาจะของานมาเฮ้ยที่โลกจ้ะอืม
ด้านหนึ่งก็เป็นโรงท่านครับพี่น้องบรรยากาศนะครับ บรรยากาศโรงท่านครับ ตอนนี้นาคก็ได้เข้าสู
เอามาละไปไปเลยละ
่ วัดวังทานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ไม่เอาไม่เอาหัว
บรรยากาศนะครับนาคก็ได้เข้าสู่วัดวังทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ครับผมบรรยากาศครับผู้ขู่ผู้คนครับท่านนู้นก็
ถ้าอยากไปเที่ยวยกมือขึ้น้
เป็นโรงท่านครับพี่น้องเอ ย
ถ้าบอกให้เที่ยวแจ้งมาที่ก่อน
คนหลายคักหลายเนี่ย
โอ้เอาตัวสุดท้ายเราเอางานยาวๆเนาะ
สุดยอดครับ คนครับพี่น้อง คนหลายคักหลายแน่ครับ
อืม อ่ะ ใช่ ให้มาบวชชีจ้างเขาจะแต่งลูก
บรรยากาศนะครับ
เขาจะที่
ด้านนี้ครับมาแล้วครับสร้างเอกมาแล้วครับง่างามครับพี่น้องตัวนี้ สวยงามครับ <coughs> ตัวนี้สวยงามครับครับพี่น้อง
อ้าวขอให้ร่างนางสอนง่ายเหมือนจ้าง
ง่างามครับตัวนี้สุดยอดครับ
ขอให้เราก็ปั้นมาดีเหมือนจ้างเด้อ
สุดยอดครับสุดยอดครับ
นั่งที่ หมดสักตัวมุ้งเรื่องหมด
สุดยอดครับตัวนี้
ลูกเขานี่พนม
นะครับตัวเอกของงานครับผม
มีข้างต่างๆนำมาหัดสารพัด
ตัวเอกของงานครับ
ได้ดังใจหมายโดยเป็นคนพ่อคุณสอนแทบตายถ้าเอาดีไม่ได้มาอายจ้างเหมือนกันเนาะ
ตัวเอกของงานครับ
เอาไม่ดังเลย
ตัวเอกของงานครับตัวนี้สุดยอด
ทำดีข้างต่างๆนำมาหัดสารพัดหัดได้ดังใจหวัง ตลอดเป็นโคครูบาอาจารย์สอนดังๆถ้าเอาดีไม่ได้เอาแต่จะทำให้ดีเลยอ่ะ
อ่ะ
ทีนี้ก็พูดกันนะ โอ้มันงานลูกมันต้องเรามันงานพอมันงานอย่าง ลูกดูตามกันเลยนะถูก เอาแล้วไอ้กันนั้นจะปรับหัวใจ
มาแล้วครับมาแล้วครับสร้างเอกมาแล้วครับตัวนี้ง่างามครับครับพี่น้อง
โอ้ อ๋อไม่ได้หรอก อ๋อเออเนาะเอาจับต้อง
บรรยากาศนะครับตอนนี้ครับนาคอะ
เออดู
ได้เขายังมาสู่ยังวัดบางท่านเรียบร้อยครับ
นะ
ภาพบรรยากาศนะครับ
เอาเอาอย่างนี้ก็เอาดูดีใจนะ
ภาพบรรยากาศนะครับผม
เอามาที่แกไม่ได้อยู่ห้อง ไม่ไม่มาเอาละ
ตอนนี้อยู่ที่วัดบางท่านครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับพี่น้อง อันนั้นก็เป็นโรงท่านครับพี่น้อง สุดยอดครับ คนหลายป่ะครับพี่น้องคนหลายคักหลายแน่ครับพี่น้องเอาเว้ย สุดยอดครับสุดยอดครับด้านมันก็เป็นโรงท่านครับ
อ้าว
งานใหญ่งานหลวงงานประจำปีครับพี่น้อง
ไอ้หนูขอไปจ้างขอบคุณนะพี่ลูก
บรรยากาศนะครับ ครับผมบรรยากาศนะครับด้าน
ขอบคุณครับแต่ก็อีกหน้าย้อนนะจ้ะ
บรรยากาศนะครับ อืม
อ่ะพี่น้องกำลังน้องสาธุเนาะ โอ้ยหนาตัวนะเรื่องเล่าเลยเนี่ยเดี๋ยวแม่แม่ตัวไอ้แม่เขามันแค่เรื่อง
บรรยากาศนะครับผม
พี่น้องกำลังสาธุชนทั้งหลายพนมมือสาธุให้กับ
สาธุสาธุสาธุนะคร
แม่ครัวและก็โรงัทานด้วยจ้า
บ สาธุสาธุขอให้มีความสุขนะครับ
สา ธุ ถ้าทุกคนหาพระครูวันที่สิบแปดโน่น บ้านกลางลงเนาะดอกน้อยๆเนาะ อืม มาจ้างเนี่ยมาจ้างลูกคนนี้
สาธุสาธุนะครับผู้ใดมาเบิ่งคลิปนี้ชมคลิปนี้ครับ
มาจ้างแม่มีงาน
ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ
มีงานเนาะ
ขอให้มีความสุขนะครับผม
เออมาจ้างแต่งลูกจ้างที่บ้านไทยไทยเนาะช้างไทยที่เป็นช้างที่เป็นรู้
ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้มีความสุขสู่ผู้สู่คนครับเก็บภาพบรรยากาศนะครับ
อ้าวโทรศัพท์ใครลืมไว้
ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ
ใครลืมโทรศัพท์ไว้
บรรยากาศ งานบวชนาคแห่ช้างครับผมบวชนาคแห่ช้าง
อ้าวเดี๋ยว
วัดวังธาร
ต่อไปคณะ ผู้ใจบุญจากจันทบุรี จะมอบปัจจัยถวายวัดจำนวน สามแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทอืม
บรรยากาศนะครับผม ช้างเอกครับง่างามกำลังมาครับ
นี่นะ ถ้าจำได้เลยแย่
บรรยากาศนะครับ
ถ้าเหล็กเหวที่จำได้อย่างดี
บรรยากาศครับด้านนี้ก็เป็นโรงทานครับพี่น้อง
เห็นไหมนะ
สุดยอดคนหลายคักหลายแน่ครับอยู่ที่วัดวังธารครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ
หักใจไปแสนตายนะหักใจไปแสนสามพัน น้องเหลืออยู่สองแสนสาม
บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็ได้ข่าวฮอดวัดแล้วครับ
ไอ้หนูไอ้น้อง
ขบวนแห่ช้างครับด้านนี้ก็พ่อแม่พี่น้องครับมาไองานบวชกันครับ
เฮ้ย เดี๋ยวแจ้งอย่ามาแว่นี่มันอยู่ไกลๆอืมเดี๋ยวมันจะอุ้มไปมันเลยอืม
หลายคักหลายแน่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ เต็มครับเต็มตึง บรรยากาศนะครับ
อ้าวนาคลงช้างเสร็จเรียบร้อยไปล้างหน้าแล้วมากินข้าวที่ศาลาเด้อ บอกคือพ่อแม่มานะมาเตรียมไว้ก๋วยเตี๋ยวใกล้หมดไปเฮ้ย
บรรยากาศนะครับผม อันนี้ นาคก็ได้แห่ สร้างแห่นาคเขาฮอดวัดแล้วครับผมบรรยากาศนะครับตอนนี้ สาธุสาธุขอให้มีความสุขสุขผู้สุขคนนะครับ ผู้ใดชมคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ บรรยากาศครับงานบวช
อ้าวมาเลยไผ่ที่อยู่ห้ามเอาแน่เอาน้ำให้นาคไว้กระสู
พระ บวชนาคแห่ช้างนะครับผมบรรยากาศนะครับ
นาคมันหิวน้ำแล้วยางกินอิ่มแล้ว
อันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับ
เอาไม้เช้านะเอาน้ำส่งให้นาคตามทุกคน ทุกคนมาใกล้มันนะมันต่ำตากนะมันสู้ๆคนกอง อ้าวมาเลยมาเลยมาไหนช้างอยู่ไหน
<coughs>
เตรียมสตังไว้ขายข้าวหลังเงินให้ลูกให้หลานให้ใจหม้อหอมืดให้ดังได้ใจดี
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม